สวัสดีครับ วันนี้พามาชมการทดสอบความสามารถในด้านการเล่นเกมนะครับบน True Smart 4G Enterprise นะครับ ตัวนี้นะครับมีสเปคที่อยู่ในระดับกลางๆนะฮะไม่แรงแล้วก็ไม่ถึงกับ ต่ำนะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับ CPU นะครับเป็น Qualcomm Snapdragon 400 นะฮะเป็น CPU Quad Core นะครับแล้วก็มาพร้อมกับชิปประมวลผลกราฟิกนะครับ Adreno 305 มีแรม2 กิกแล้วก็ให้รอมมา8 กิกนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 5.5 นิ้วนะฮะ หน้าจอเป็น IPS ความละเอียด HD นะครับ 720p นะฮะ ก็อย่างที่บอกครับ สเปคอยู่ในระดับกลางๆนะฮะ เดี๋ยววันนี้ มาลองทดสอบกันดูนะครับ ว่าตัว True Smart 4G Enterprise นะครับ จะสามารถตอบโจทย์ในการเล่นเกมได้ดีมากน้อยแค่ไหน โอเคครับผมมาทดสอบกันเลยครับ
Folsom's death should have marked the Dominion's demise, but after 4 years of intensive fighting, the Nova Rebels still struggled for human independence. Former Nova Commander Cal Warden believed he had managed to walk away from the conflict.
Nice one. I could use a little help here. On my mark, 3, 2, 1, go!
I need backup. Call all units to the location. I need backup. Call all units to the location. I need backup. Call all units to the location. Unit 3 has arrived to location.
All right, let's go. Shit! Watch out! Okay, let's take it to the right. Are you okay? Meet me on the roof.
Come on, come on.
โอเคครับผมก็เป็นการทดสอบคร่าวๆนะครับ อย่างที่ได้รับชมกันไปนะครับ การทดสอบเล่นเกมบน True Smart 4G Enterprise นะครับ ก็ ลื่นไหลนะครับในด้านของ gameplay นะครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะฮะถึงแม้ว่าสเปคอาจจะไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับ แต่ก็ ตอบโจทย์ในการเล่นเกมได้เป็นอย่างดีนะครับ สิ่งที่จะเป็นข้อจำกัดนะฮะก็คงจะเป็นในเรื่องของ ROM นะครับที่ให้มาน้อยไปนิดนึงนะฮะให้ ROM มาเพียง8 กิกนะครับก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะฮะส่วนข้อดีอื่นๆก็คือ ตัวจอนะครับตัวจอนี่คือจอมีความสว่างที่ดีมากนะฮะแล้วก็สีสันสดใสนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือลำโพงครับอย่างที่ ได้ชมกันไปนะฮะจะเห็นว่าผมเปิดเสียงลำโพงเพียงแค่ประมาณครึ่งนะครับเลยครึ่งไปนิดเดียวเสียงดังกระหึ่มมากถ้าเกิดเปิดสุดนี่คือหูแตกแน่นอนครับอยู่ในห้องนะฮะ ก็เป็นจุดเด่นนะครับก็คือในเรื่องของลำโพงแล้วก็จอนะฮะถึงแม้ว่าลำโพงนะครับจะมาอยู่ด้านหลังตรงตำแหน่งที่มืออาจจะไปบังได้บ้างนะฮะแต่ก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เพราะว่าตัวลำโพงเสียงดังมากๆเลยนะฮะ โอเคครับผมก็คงสรุปกันไปนะครับว่าตัว True Smart 4G Enterprise นะครับสามารถตอบโจทย์ในการเล่นเกมได้ อย่างลื่นไหลนะครับไม่มีปัญหาเลยไม่ว่าจะเป็นเกม 3D 2D นะครับที่มีกราฟิกหนักๆหรือกราฟิกธรรมดาก็ เล่นได้อย่างสบายๆนะครับตามที่ได้รับชมกันไปในคลิปก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับในการทดสอบเล่นเกมบน True Smart 4G Enterprise นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ